สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน ชื่ออะไรครับ
โชกุนครับ
อะไรนะ
นายกิติพัฒน์
โอ้เด็กชายกิตภัทรบุญเย็นมาพูดชัดฉะฉานมากเลย
อืม ร้องเพลงพระธาตุพนมได้ด้วยนะนี่
อายุกี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบครับห้าขวบ
ห้าขวบครับ เรียนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่โรงเรียน
โอ้เรียนเขตกันทางเหรอครับ
ครับ
อ๋อโรงเรียนอะไรเขาเรียกอุปบุญพุ่มใช่ไหม
อ่า
เออทำไมหนูคิดปั้นธาตุพนมขึ้นมาครับ
อ่า
โอ้เหรอครับแล้วมีความเชื่อ
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
อันนี้จะไปถวายพระธาตุพนมใช่ไหมครับ เห็นว่าร้องเพลงพระธาตุพนมได้เหรอครับ
ครับ
อ่าลองร้องให้ฟังหน่อยอ่ะ
ต้องมีเพลงต้องต้องต้องเปิด
ต้อง ต้องเปิดไหม
เออต้องเปิดอ่ะ
พนมมือด้วยเด้อ
น้ำตาหล่นไปแล้วละกง สารเมื่อสมบัติคู่บ้านของชาวอีสานมหา ถล่ม สุดแสนเสียดายองค์พระธาตุพนม ตอนนี้เคยกาผมกลับมาถล่มลงท้อ พระสุดทน
โอ้โหสุดยอดเลย
ซ้อมมาหลายวันแล้ว เพื่อเพื่อที่จะร้อง
เพื่อที่จะมาวันนี้
ค่ะเขาเปิด ซ้อมน้องออก็อัดเพลงมาให้ซ้อม
เหตุเกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหา ตอนเวลาเอ้ยดึงสงัดสายฝนตก โลกสันสะบัด จึงพระเนตรช่างวัด ทรง บวา นิจังวัจตังคา
ดังดังลูก ดัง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 
วาดาดิสัง อายาโททัน เอา เอา
ห้ามหันล้างผ่านชีว
ล้างวัดที่วัด
ดัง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 
า
เออเออดังดังเลย
จึงชายสายฟ้า
สาย
โอ
โอ้้
โอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้ ชายสายฟ้าฟ้าติด
ลงเสียงต่ำ
องค์พระธาตุท่านใดโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือชีวิต
เมื่อชีวิต จิตใจ ถล่มจมไปเสียแล้วละนะ
พระเอก
พระนินพระธาตุทางวัดร้องไห้ปานจะขาดขึ้นใจ เมื่อพระธาตุถล่มหมู่เฮาอีสานทุกบ้านเศร้าตรมแต่พระธาตุพนมช่วยหยาดน้ำตา โอเคโอเคเอาขอบคุณมากครับเก่งมากแล้วครับโชกุนเดี๋ยวเราจอดตรงนี้สักนิดหนึ่งครับนักปั่นนักปั่นอย่าเพิ่งเลย อ่ามารับอันนี้ก่อนถ้ามารับน้ำดื่มก่อนเร็ว นักปั่นอย่าเพิ่งเลยนะครับเดี๋ยว อ่ามาครับใครใครปั่นเลยไปถือว่า อ่าบุญขาดไปนิดหนึ่งเพราะไม่ได้รับของคืนอ่า เดี๋ยวมาเราอันเราเรากันนิดนึง สักหน่อยฮะนี่เป็นเจ้าศรัทธานะฮะจะมีน้ำดื่มมีน้ำอะไรเลือกกันเลยฮะ
เอาน้ำอะไรดีคะ น้ำเปล่า มีมีเลือกมาเลือกกันนะคะ
อ่า มาเลือกได้เลยครับตรงนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังเป็นยังเลือกอะไรได้นะฮะอย่างหลวงพ่อเลือกโค้กอย่างนี้ก็แล้วกัน อ่าเอาเอานี้ก่อนฮะนี้ก่อน รับเลย ครับผม มันเบาเกินไปเบาเปลี่ยนหนักนะอะไรฮะ มาเปลี่ยนมาเปลี่ยน อันนี้อะไรพวกนี้
เข้ากล้องร้องเพลง